สวัสดีนะครับ ตอนเช้าๆวันจันทร์ นะครับ วันนี้หนุ่มเกษตรก็ เปิดสปริงเกอร์นะครับ แต่เช้าเลย นะครับ อาทิตย์หนึ่ง เปิดครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงหน้าร้อนแต่ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะฤดูหนาวก็ ถ้าอาทิตย์ไหนนะครับ แดดไม่ค่อยมี นะครับ เราก็จะ ไม่เปิดเนาะเราจะเว้นนะครับ ให้เป็น2อาทิตย์ต่อครั้งหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าแดดดีๆนะครับ กระถางต้นไม้เรามันรู้สึกว่าแห้งเนาะด้านบนไม้แขวนนะครับ ไม้แขวนไอ้พวกซิกแซกโบตันซิกแซกหรือไม้แขวนชนิดต่างๆเนาะ นะครับ ด้านบนนะครับก็จะแห้งเนาะ แต่ด้านล่าง บาง shelf นะครับ บาง shelf บางพื้นที่นะครับ ด้านล่างมันจะไม่ค่อยแห้งเนาะนะครับ การควบคุมความชื้นนะครับ ควบคุม ความชื้น ไม่สามารถที่จะควบคุมได้หมดเนาะนะครับ บางที่บางจุดมันก็จะ กระถางนะครับ กระถางดินมันก็จะชื้น แต่บาง shelf บางพื้นที่นะครับ ผมที่มีแสงแดดสาดส่องเข้าถึง นะครับ มันก็จะ แห้งนะครับ แห้งปกติดี เนี่ยซึ่งการดูแลนะครับค่อนข้างที่จะยากเนาะ ดังนั้นหนุ่มเกษตรก็จะใช้พวกสายยางนะครับ พวกสายยางไล่ฉีดนะครับ เช็คทุกช่อง ทุกมุมนะครับผม นอกจากเปิดสปริงเกอร์มันไม่ใช่ว่ามันจะเปิดแล้วมันจะทั่วถึงเนาะ นะครับ มันไม่สามารถที่จะทั่วถึงได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งกระถางใหญ่ๆนะครับ ไม่สามารถที่จะ รองรับน้ำได้เพียงพอเนาะ เพราะว่าสปริงเกอร์มัน เป็น เขาเรียกว่าเป็นละอองเป็น ละอองน้ำนะครับผมคล้ายๆฝนรินฝนอะไรเนาะมันไม่ได้เป็นเม็ดเป็นอะไร นะครับผม ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นแค่ละอองเนาะ ดังนั้น เราต้องเช็คด้วยสายยางด้วยนะครับผมอย่างกระถางใหญ่ๆนะหนุ่มเกษตรก็จะเอาสายยางนะครับไล่เช็ค นะครับอีกรอบหนึ่ง แต่พวกกระถางเล็กๆเนี่ยนะครับพวกระบบน้ำสปริงเกอร์ก็สามารถที่จะ เปิดแล้วก็น้ำนะครับเข้าทั่วถึงได้อยู่นะครับผมดังนั้นมันจะมีข้อดีและข้อเสียเนาะ นะครับเราต้องเก็บรายละเอียดเช็คอีกทีนึงนะครับพอเวลาเปิดเสร็จหรือเปิดวันนี้นะครับเราสามารถเช็คดูพรุ่งนี้ อีกอย่างหนึ่งก็ ลมความร้อนเนาะนะครับผมลมความร้อนก็จะทำให้บางพื้นที่นะครับที่ใกล้ๆตู้ความร้อนเนาะนะครับพวกกระถางนั้นแห้ง นะครับซึ่งความร้อนมันมาก นั้นเราก็พยายามที่จะเช็ค นะครับผมพยายามที่จะเช็คบ่อยๆ ใช้เวลานะครับผมแต่ละร่องเนาะมันจะมีอยู่4ล็อกด้วยกันเนาะหนุ่มเกษตรจะเปิดล็อกละ20นาทีหรือ15นาทีเนาะ ซึ่งน้ำนะครับเป็นน้ำบาดาล นะครับเป็นน้ำบาดาล ของทางสวนเราเองนะครับเราจะมีแท้งน้ำนะครับเก็บน้ำ อยู่2แท้งใหญ่ๆด้วยกัน2นะครับผม2แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวเล็กนะครับ เนี่ยสามารถ 5,000 ลิตรน่าจะ 5,000 ลิตรนะครับแท้งละ 5,000 ลิตร ก็ ใช้ระยะเวลาในการ เปิดน้ำนะครับล็อกละ15นาทีนะจะพอดี บางที20นาทีเนี่ยมันอาจจะนานเกินไปน้ำอาจจะหมดก่อนเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ พวก ไดปั๊มน้ำนะครับผมก็ ปั๊มน้ำไปด้วยนะครับ ดึง ใช้นะครับดึงไปแล้วก็ดึงมาอยู่นี่แหละ ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะเปิดเฮาแล้วนะครับอากาศไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับ อากาศเริ่มดีแล้วนะครับพอดีพอดี กี่องศาน่าจะ 17 16 17องศาน่าจะได้เนาะไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับผม นะ บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ถ้ากระถางเล็กๆเนาะเราก็จะได้น้ำนะครับน้ำหยดเห็นไหม แต่บางชั้นบางเชลฟ์เนาะเรามีต้นไม้เรากระถางต้นไม้อยู่ด้านบนชั้นวางอยู่ด้านบน นะครับเชลฟ์ไหนที่วางหนาแล้วไม่มีพื้นที่ ให้มีแสงแดดสาดส่องเข้าถึงหรือน้ำนะครับเปิดสปริงเกอร์ก็น้ำก็ไม่สามารถที่จะลงสู่ด้านล่างได้นะเราก็พยายามต้องเช็คนะหนุ่มเกษตรเช็คทุกจุดทุกมุมนะครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้ โอ้เจ้านี้นะครับ เรดสวยมากเลยอะโลคาเซียตัวนี้ ส่วนดินปลูกนะครับผม แนะนำพี่ๆเพื่อนเลยนะครับ ก็ ย้อนเข้าไปดูคลิปได้เนาะนะครับอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่การลงคลิปนะครับผม อาจจะบอกไม่นั่นต้องกะประมาณเอาแล้วกัน ใหญ่มากเลย นะครับ ใหญ่จริงๆ ก็ดินปลูกเขานะครับหนุ่มเกษตรก็จะใช้มะพร้าวสับนะครับแนะนำพี่ๆท่านมะพร้าวสับก่อนจะปลูกทุกครั้งก่อนจะนำมาใช้งานทุกครั้งก็ นำไปแช่น้ำก่อนเนาะนำแช่น้ำให้3 ชั่วโมงขึ้นไปเนาะก็ยังดี แช่น้ำเสร็จเพราะว่าหนึ่งละนะครับเขาจะ ตัวมะพร้าวสับเนี่ย เขาจะดูดความชุ่มชื้นนะครับอิ่มตัวแล้วก็ ทำลายสารเนนทีนอะไรนะครับประมาณเนาะ แล้วก็ มะพร้าวสับเพอร์ไลท์นะครับผมพิษมอส ถ้าพี่ๆเพื่อนมีใบก้ามปูยิ่งดีเลยนะครับทำให้ดินโปร่งแล้วก็ดินภูเขาไฟหินภูเขาไฟ แล้วผสมทรายหยาบนิดนึงทรายก่อสร้างเรานิดนึงนะครับผสมดินนิดนึงอ่ะอะโลกาเซียนะครับจะสวยมากเนี่ยประมาณนี้ อันนี้สูตรหนุ่มเกษตรเนาะนะครับ ตามไปด้วยปุ๋ยออสโมโคสนะครับเยอะๆหน่อย ก็จะสวยงาม บรรยากาศดีวันนี้บรรยากาศดีมาก ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็อัปเดตให้ดูนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับวันจันทร์ เปิดสปริงเกอร์กัน อันนี้คือมาโชว์เรา มีหลากหลายชนิดเหมือนกัน มีสองฝั่งนะครับผม ฝั่งหนุ่มเกษตรนี้จะเป็นไม้ตัดชำนะครับซึ่งราคานั้นจะดีกว่าไม้ที่อยู่ในเกาหลีใต้เนาะ นะครับที่รับจากภายในประเทศเขานะครับราคาจะถูก แต่ไม้ พวก ที่คนไทยเขาเล่นนะครับที่ไทยเราเล่นนะครับราคาจะแพง อันนี้จัดมุม ศิลปะหน่อยเนาะนะครับอันนี้ ทีมงานคนเกาหลีนะครับเขาได้จัดแต่ง เสน่ห์จันทร์ บุษราคำ ใบ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ นี่แหละเราควบคุมความชื้นนะครับความควบคุมความชื้นมันไม่สม่ำเสมอเนาะ บางทีมันชื้นมากเกินไปนะครับมันก็จะ ใบไหม้นะครับขอบใบไหม้หรือใบเสียได้ มันดูแลยากนะครับ ไม้ในเมืองหนาวเนาะนะครับอากาศเย็น นะครับไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยเราดูแลง่ายกว่านะครับผมสภาพอากาศดีกว่าเยอะนะครับการดูแลไม้ในเกาหลีใต้ดูแลยากมากเลย เอาใจยากมากนะครับเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยว เวลาร้อนก็ร้อนแบบเหมือนไฟไหม้เฮาเลยนะครับผมร้อนจัดเลย นี่คือบรรยากาศในการเปิดสปริงเกอร์เนาะ ส่วน โซนนู้นนะครับผมยังไม่ได้เปิดเฮาส์เลยนะครับ ในสวนป่าแล้วก็จะเป็นฝั่งไม้เกาหลีนะครับผมไม้เกาหลีก็จะเป็นไม้เหมือนที่ไทยเรานะครับแต่ว่าเขาเพาะพัฒนานะครับผมชำที่เกาหลีเนาะ เห็นแล้วสดชื่นนะแสงแดดลำไรลำไรพอดีพอดีเลย อันนี้ก็ไอเดียหนุ่มเกษตรนะครับปลูกเองแล้วก็จะมีพระมารันต้าแล้วก็โอลิโกซัมแล้วก็ กิวล่า แล้วก็ภู ลงยานะครับผมเป็นที่แขวนอย่างดีเนาะนะครับไปให้ลูกค้าได้ถ่ายรูป จะประมาณนี้โอ้โหนี้ใหญ่มากเลย ก็คือสมบูรณ์นะครับผมแนะนำนะครับใช้ดินปลูกเหมือนหนุ่มเกษตรเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้อัปเดตให้ดูนะครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ นะครับผม